สนับสนุนคลิปโดย The Fabric อยุธยา ทำเลอยู่ใกล้วัดกล้วยอยุธยานะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่างหรือมือใหม่หัดเย็บนะครับ อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ กระดาษสร้างแบบนะครับ แผ่นหนังต่างๆนะครับ สนใจดูรายการสินค้านะครับ แอดไลน์ ID 0864588835 ท่านจะได้รับแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกในการช็อปออนไลน์นะครับ หรือสนใจสั่งสินค้าโทร 0814334339 นะครับ สนใจสินค้าทักหรือโทรเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องTURUNMUTUนะครับ ช่องแห่งการรีวิวรถยนต์นะครับผม วันนี้พามาชม Mazda CX-3 นั่นเองนะฮะ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องTURUNMUTUเลยนะครับ มุ่งสู่ 10,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับทุกคน เอาละครับทุกคน Mazda 3 นั้นก็ได้เลิกเปิดตัวมาเป็นตัวแบบเรียกว่าแซยิดกันนั่นเองนะครับ แต่ก็มีการปรับปรุงให้ตัวรถมีความสดใหม่ แล้วก็ใช้ไลแล้วก็สู้กับชาวบ้านชาวเมืองได้นั่นเองนะครับทุกคน มากับราคาใหม่ด้วยนะเพิ่มรุ่นใหม่เข้ามาคือรุ่นสปอร์ตนะครับ รุ่นนี้นะครับทุกคนจะบอกว่าราคาเป็นที่ 970,000 บาท เป็นรุ่นย่อยรุ่นใหม่ที่อัพมาจากรุ่นเดิมรุ่นคอมฟอร์ตนะครับที่ราคา 900,000 ผมจะไล่ทุกคนฟังก่อนนะ ตัวเบนซินเริ่มต้นตอนนี้ 770,000 บาทนะครับ ต่อมารุ่น base นะครับ 830,000 แล้วก็ตามมาด้วยรุ่นคอมฟอร์ต 900,000 ทีนี้ทุกคนมาดูนะครับ ในเรื่องของที่เพิ่มมาใหม่ได้อะไรมาบ้าง ได้ไฟหน้าแบบ LED นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะทุกคน แล้วก็ได้กระจังหน้าแบบเรียกว่าทรงเดิม แต่ว่าทำลายใหม่เป็นเปียก piano black ให้มันดูดำดูขรึม เรียกว่าดำรอบคันเลยก็ได้นะครับ พวกของตกแต่งพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED มีมาให้ครบถ้วนกระบวนความไม่ตกไม่หล่นเหมือนเดิมทุกคน ทีนี้ตามมาด้วยนะครับ กระจกมองข้ามก็ทำเป็นสี piano black นะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ ทีมของเขาตัวนี้จะมากับสีดำเป็นหลักนะฮะ มากับล้ออัลลอยนะครับ2ลายนะครับ ในรุ่น base กับรุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้เป็นลายรุ่น base นะ ส่วนรุ่นท็อปเป็นลายตัวนี้ครับ ผมว่าดูดีสวยขึ้นเมื่อมันมาอยู่ในรถ CX-3 แล้วดูลงตัวทีเดียวนะทุกคน ต่อมาครับเรามาดูในเรื่องของซุ้มล้อนะครับทุกคน ซุ้มล้อเนี่ยทำใหม่นะ มีโป่งออกมา มีมิติเพิ่มขึ้นนะ และก็ทำสีแบบ piano black ให้มันดูดำเงานะฮะ ทั้งหน้าและก็หลังเลย นี่เป็นไงฮะ ให้มันดูมิติเหมือนรถแบบเอา SUV เล็กๆประมาณนี้ด้านข้างนะครับเขาก็ติดคิ้วโครเมียมพร้อมกับพ่นสีดำ piano black มาให้ด้วยนะครับ ขอบชายล่างนะครับ ไม่ใช่เป็นดำด้านแล้วนะทุกคน ดำเงาแล้วนะตัวนี้ ตามมาด้วยหลังคาดำนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ทำสีดำไม่ใช่แบบ wrap สติกเกอร์นะ ไฟท้ายก็เป็นทรงเดิมนะครับเป็น LED นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตัวนี้ ตามมาด้วยสปอยเลอร์ครับสปอยเลอร์บนหลังคาพร้อมไฟเบรกด้วย3และที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเวลาทัศนวิสัยฝนตกสามารถใช้งานได้ดีกว่ารถซีดานนั่นเองนะทุกคนภายในนะครับเรามาดูภายในก็ยังดูการตกแต่งเป็นธีมแบบเดิมเน้นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเบาะซะมากกว่านะครับ ในส่วนภายในนะครับพวงมาลัยแน่นอนครับให้แบบหุ้มหนังมาแน่นอนอยู่แล้วครับทุกท่าน และยังเป็นพวงมาลัยทรงเดิมด้วยนะ แต่ทรงนี้มันก็มีมานานแล้วนะครับรถตัวนี้เปิดตัวมาได้ระยะ พอสมควรนะแล้วก็ด้านขวานะครับเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Stop and Go ด้วยนะตัวนี้ที่เพิ่มมา 970,000 และก็ยังมี Paddle Shift มาให้ด้วยเปลี่ยนเกียร์แค่กระดิกปลายนิ้วนั่นเองนะทุกคน ตัวนี้ก็คือใครชอบแบบสปอร์ตเล็กๆแต่ผมว่ามันเล็กประมาณ Mazda 2 นะไม่หนีจากไซส์นั้นก็ใครชอบก็จัดไปนะครับ เดินเข้าโชว์รูม Mazda ไปสั่งได้เลยนะฮะทุกคนมาพร้อมกับจอนะครับจอแบบ COMMAND นั่นเองนะฮะคือจอนี้เขาสามารถสั่งการได้หลายแบบมากมาดูกันทำอะไรได้บ้างไป ก็สามารถ Apple CarPlay กับโทรศัพท์ได้แน่นอนนะครับ basic แน่นอนตอนนี้สมัยนี้มีแล้วมาตรฐานทุกรุ่นฮะ นี่นะครับตามมาด้วยแอปต่างๆเมื่อเราลิงก์เข้ากับโทรศัพท์แล้วนั่นเองนะทุกคน ยังไม่พอนะครับจอตัวนี้ยังทำอะไรได้อีกมันยังเป็นกล้องให้ได้อีกด้วย เป็นกล้อง360องศารอบคันเลยนะครับมุมกว้างมุมสูงมุมล่างมุมบน และก็ยังเป็นกล้องมองหลังให้อีกต่างหากทุกคน ตัวนี้นะครับเป็นตัว 970,000 นะฮะตัวท็อปใหม่ของเขานั่นเองนะครับออปชันมีตามนี้เลยนะแล้วก็จอนี้ก็ยังเป็นเรื่องของระบบดูความประหยัดน้ำมันต่างๆนะฮะ และก็สามารถดูสถิติต่างๆนะครับในการขับขี่ที่ผ่านมาได้ ว่าคุณใช้งานที่ผ่านมาเป็นยังไงกี่นาทีที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ยังสามารถจอนี้ตั้งค่าต่างๆของตัวรถนะครับ เรื่องของไฟในระบบรถต่างๆนะฮะยังไม่พอระบบไฟแล้วยังสามารถตั้งค่าของระบบ safety ต่างๆของรถได้อีกต่างหากโดยผ่านจอ COMMAND อันนี้นั่นเองนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น blind spot หรือว่ากล้องหรือต่างๆนะครับ parking sensor นะฮะตั้งผ่านจอนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้จอนี้พังถ้าจอนี้พังคุณจะดูลำบาก หรือคุณไม่อยากสั่งผ่านจอคุณใช้ command ปุ่มตรงกลางตัวนี้บิดนะครับเพื่อควบคุมมันได้อีกต่างหากเช่นกัน ยังมากับอะไรรู้ไหม wireless charger มาให้ด้วยเนี่ยดีอย่างบางรุ่นนะครับหลงลืมตัวนี้ไปยุคนี้ต้องมีนะตัวนี้ขอบอก มากับลำโพง Bose ด้วยนะครับแบบ7ลำโพงนะครับแบบ Bose นะครับ มีซับวูฟเฟอร์ให้ตรงหลุมยางอะไหล่ด้วยนะ จะบอกให้เห็นอย่างนี้เหอะคันเล็กๆแค่นี้มีนะจ๊ะ ที่วางแก้วด้านหลังนะครับ เป็นแบบมีที่พักแขนแล้วก็มีที่วางแก้วคุณสามารถกดปิดลงไปได้โดยเนียนมากนะตัวนี้ขอชมออกแบบได้ดีนะทุกคน ส่วนเบาะนะครับเป็นลายใหม่รุ่น 970,000 นี่ครับเป็นลายเรียกว่าหนังกลับนะครับ แล้วก็มีหนัง สังเคราะห์ด้านข้างอีกต่างหาก ยังมาพร้อมกับสลูปที่ไม่หลงไม่ลืมให้นะครับ รถเล็กไม่ถึง 1 ล้านบาทมีสลูปมาให้นะทุกคน มาด้าเองนะครับยังยืนหยัดอยู่กับเครื่องยนต์เบนซินแบบสันดาปนะครับยังไม่ไปไฮบริดนะครับมากับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะตัวนี้แรงนะ 2.0 ลิตรนะครับให้กำลังสูงสุดที่ 156 แรงม้าทุกคนที่ 6,000 รอบนะครับแรงบิดสูงสุดให้ที่ 204 นิวตันนะครับที่ 2,800 รอบนะครับถือว่าแรงนะคันเล็กตัวนี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 จังหวะนะครับพร้อมกับ manual mode paddle shift ด้วยขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับรองรับน้ำมันได้ถึง E85 นะคนแต่ทุกวันนี้ E85 มันแพงนะรู้กันโอเค แล้วก็ตามมาด้วยนะครับสวิตช์ปรับปุ่มสปอร์ตแล้วก็ normal ต่างๆให้เครื่องยนต์กระฉับกระเฉงฉีดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะทุกคน ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะครับแบบ 6 ตำแหน่งด้วยรอบคันเลยปกป้องคุณได้ถึงใจนะครับในรถเล็กขนาดนี้มีให้ครบแน่นอนนะครับทุกคนทีนี้เรามาดูในเรื่องของระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับความปลอดภัยของ Mazda ใส่อะไรมาให้เราบ้างเรามาชมกัน เขาให้มาแน่นอนอยู่แล้วครับกับระบบป้องกันล้อล็อก ABS กระจายแรงเบรก EBD ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลล้อหมุนฟรีนะครับระบบออกตัวบนทางลาดชันนะครับระบบควบคุมเกียร์ AAS ควบคุมแรงบิดขณะเข้าโค้งนะครับ เตือนเมื่อมีรถในมุมอับสายตามีให้อยู่แล้วแน่นอนเตือนเมื่อมีรถมุมอับในขณะถอยหลังมีให้ไฟฉุกเฉินเบรกอัตโนมัติ ESP มีให้ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนนะครับและช่วยหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยมีให้ช่วยเตือนผู้ขับขี่เหนื่อยล้าขณะที่เราเหนื่อยเวลาขับขี่มันจะเตือนให้เป็นรูปถ้วยกาแฟนะโอเคปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติมีให้การชนด้านหน้าและด้านหลังเบรกอัตโนมัติมีให้นะครับช่วยหยุดรถแบบอัตโนมัติก็มีให้ควบคุมความเร็วแบบ Stop and Go มีเฉพาะรุ่น 970,000 เท่านั้นนะทุกคน โอเคนะครับและที่นี่มากับสีที่เลือกก็คือมีสีเงินนะครับตัวนี้นะครับ มีสีเงินให้คุณเลือกนะครับคุณจับจองกันได้ใครชอบสีนี้นะครับตามด้วยสีแดงเป็นเทรนของ Mazda ยัง เอกลักษณ์ของเขานั่นเองนะครับ Mazda ต้องสีนี้เท่านั้นที่โดดเด่นตามบูธนี่คือแดงเป็นเทือกเลยนะครับในงานมอเตอร์โชว์ตามมาด้วยสีนะครับสีใหม่ตัวนี้นะครับเป็นสีออกฟ้าๆนะทุกคน ฟ้าเหลือบๆนะครับก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับตามมาด้วยสียอดนิยมที่เขาเปิดตัวมาไม่นานนี้เองครับ ตามมาด้วยสีเหมือนไข่ไก่นั่นเองที่ทุกคนเห็นกันนะครับ ออกเหลืองนิดๆเอาละครับทุกคนก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ขอบข้อมูลข่าวสารของ Mazda CX-3 นะครับเป็นรถที่อายุตลาดที่ยาวนานจริงๆนะครับทุกคนแต่ก็ฝากไปอุดหนุนเขาด้วยละกันถ้าใครชอบแฟน Mazda นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTURUNMUTHUนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ